หวานบ่หวานก็กินมันตัว อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวก้อยคนไกลบ้านค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก้อยก็อยู่ในสวนสตรอเบอรี่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เก็บสตรอเบอรี่ EP ที่2ค่ะพี่น้องมาเก็บสตรอเบอรี่นำก้อยเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แรงงานไทยในเกาหลีใต้ในเด้อค่ะพี่น้อง มาเอาสตรอเบอรี่หน่วยใหญ่ๆไปกินนำกันจ้านะคะ ได้เก็บแล้วค่ะพี่น้อง ไว้ทางนี้เนาะเก็บเสร็จแล้ว อึบนะคะ อุปกรณ์การเก็บสตอก็มีรถเข็นคือเก่าค่ะรถเข็นหน่อยนะคะ ไปค่ะพี่น้องเข้าไปเก็บสตรอเบอรี่นำกันเลยจ้า สู้ๆค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง เราไปเก็บสตรอเบอรี่ขึ้นรถกันจ้า
ตอรี่ไม่อยู่ตอรี่ไม่อยู่ อันนี้ก็จะเอา เดี๋ยว
นี่ก็คือหน้าที่ของเราสองคนค่ะ ทุกเสาร์นะคะ ก็จะเป็น เสาร์เว้นเสาร์เนาะ
สามมื้อ ส่วนบ่ได้หลาย
3 มื้อเก็บ ตอนนี้บ่ทันหลายพี่น้องรอเบิ่งเดือน มกรากุมภาเด้อค่ะพี่น้อง แบบดกแห้งนะคะ จนบ่าวเดสาวก้อยสิได้นั่งไหคาป่าสตอพี่น้อง
ลองเจอเอ
เก็บจั่งใดก็บ่เบิดเป็น มันหลายแห้งนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีใต้ค่ะพี่น้องค่ะ เฮานี่บ่ทันได้หลายแห้งนะคะ อันนี้เก็บครั้งที่2นะคะ เป็น EP ที่2ของการเก็บสตรอเบอรี่ ปีนี้นะคะ เฮาสิเก็บนำกันไปฮอดเดือนพฤษภาค่ะพี่น้อง จั่งสิได้เซาเก็บ เป็นหน่วยใหญ่ๆค่ะ หลังจากเราเก็บเสร็จเราก็วางไว้ในกลางร่องค่ะพี่น้อง เพื่อที่มันจะได้บ่ลืมนะคะ เราก็เอารถเข็นนี่แหละค่ะ เข้ามาเก็บ เข้าไปจั่งซี้ล่ะค่ะ พอเก็บเสร็จแล้วเราก็ออกไปส่งให้เถ้าแก่นะคะ เลาก็สิเป็นคนคัดใส่แพ็คเพื่อที่จะเอาไปส่งนะคะ ส่งสหกรณ์ สหกรณ์เขาก็สิตีออกไปตามภาคต่างๆนะคะ หรือว่าไปขายในซูเปอร์นั่นเองนะคะ หวานฉ่ำเด้
หวานบ่หวานก็กินมันตัว หืม ช็อตเด็ดเลยบ้าดี
ฉ่ำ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 เบิ่งหน่วยนี่พี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนเด้ อยากเอาไปปลูกบ้านเฮาเด้เนาะพี่น้องเอ้ยพันธุ์จั่งซี้ นี่ ก็พอได้อยู่เด้นี่เอาเด็ดออกซะ ต้องให้มันสุก 90% ค่ะ จั่งค่อยเก็บนะคะพี่น้อง นี่ให้หัวมันแดงจนสุดเลยค่ะ ถ้าจะเป็นขาวๆแดงๆเนี่ยคือเฮาบ่เก็บค่ะพี่น้อง นี่ เฮาจะเก็บลูกแบบนี้เลยจ้า ก็จะประมาณนี้ค่ะยามมื้อเช้านะคะ พาพี่น้องเข้าสวนคือเก่าค่ะ ชีวิตติดสวน ชาวสวนสตอเบอรี่
ไป
เหลืออยู่ข้างหน้าอีก3อัน สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สิฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเดสาวก้อยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนค่ะ